นี้ one bedroom นะครับ สามสิบแปด ตารางเมตรนะ ดูในแปลนไม่ค่อยมั่นใจ แต่พอมาดูห้องจริง เออ ดีอะนะครับ ส่วนแรกคือครัวนะครับ ครัวก็ให้ครัวตามนี้เลยนะ มีตู้รองเท้าให้ ตู้รองเท้าก็จะลอยจากพื้นขึ้นมานะ จะชาร์จ robot หรือว่าจะวางรองเท้าที่ใช้บ่อยๆก็ได้ ห้อง สามสิบแปด ตารางเมตร แต่ว่าพอเข้ามาดูในห้องจริง พื้นที่มันถือว่าเยอะนะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีระเบียงนะครับ ก็คือ living room ก็ดูใหญ่นะครับ ฟังก์ชันก็ถือว่าครบนะ คอนโดใกล้มหาลัยก็ทำพวกโต๊ะทำงานอยู่ริมหน้าต่างได้นะ แล้วก็หน้าต่างก็บานใหญ่นะครับ ใช้ได้เลยนะ เพดานสูง สองจุดแปด เมตรนะครับ ฟีลลิ่งก็กำลังดีสบายๆ มีโซฟาให้นะครับ โต๊ะกินข้าวต้องเข้ามุมนิดนึงนะ แล้วก็เป็นครัวปิดนะครับ สามสิบแปด ตารางเมตร แต่ว่ามาเดินจริงแล้วมันเหมือนแบบ สี่สิบ กว่า ห้าสิบ กว่านะ มันเหมือนตารางเมตรมันเหมือนมันใหญ่อะนะครับ ห้องนอนนะ ห้องนอนก็ อันนี้เขาวางเตียง king size ก็พื้นที่ซ้ายขวาสบายเลย แล้วก็กระจกก็เป็นบานใหญ่นะ กระจกบานใหญ่ดีสวยเลยนะครับ ห้องนอนไซส์กำลังดี ห้องนี้ผมว่าซื้อปล่อยเช่าเด็กมหาลัยอะไรได้นะ ราคาอยู่ เจ็ดล้านกว่าบาท ตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าให้มาตามนี้เลยนะครับ เป็นเหมือน closet ใหญ่ๆนะ ที่นี่เขาจะบิวพวกตู้เสื้อผ้าตู้รองเท้าให้นะครับ แล้วก็ในห้องน้ำนะ อ่า เซ็นเซอร์นิดนึง อ่า ห้องน้ำก็เป็นสุขภัณฑ์ wall hung นะครับ มีโซนอาบน้ำ พื้นที่ใช้ดีเลย พื้นที่ดี สามสิบแปด ตารางเมตร ถือว่าจัดออกมาเป็นสัดส่วนขนาดอยู่สบายนะครับ อยู่คนเดียวอยู่สองคนได้เลย โอเค